โอเค
ขึ้นใหม่ๆเลยครับ อันนี้เป็นไส้มะพร้าว นี่ครับ
ชิ้นละเท่าไหร่ฮะ
ชิ้นละสี่สิบบาทครับ ถ้ายกกระทะเลยแบบนี้ร้อยเดียว
โอเค
นี่ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลย
นี่ใหญ่ๆแบบนี้เลย
ร้อยเดียวเหมาได้เลยครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้หลายๆไส้ก็รวมข้างหน้าสามชิ้นร้อยเดียวครับ ได้ครับ รับกี่ชิ้นดีครับ เอานี้เลย โอเค ครับ
อ้าว
ครับขออนุญาตโชว์กล้องโชว์กล้องนิดนึง
นี่
คุณแม่
ของเรามีไส้อะไรบ้างนะ
มีตอนนี้นะครับ มีไส้ถั่วนะครับ เป็นถั่วลิสงคั่ว
อ่าฮะ
แล้วก็มะพร้าวอ่อนน้ำตาลงาฝอยทองครับ
อ่าฮะ
แล้วก็สังขยานมสดกับสังขยาใบเตยครับ
โอเค
ถ้าลูกค้ารับหนึ่งชุดสามชิ้นหนึ่งร้อยบาทก็จะรับแบบนี้เลยครับ
โอเค
สวัสดีครับ อยู่กันยาวๆถึงวันที่ สิบสอง พฤศจิกาเลยครับผม
โอเค
งานจริงถึงวันที่ สิบ นะครับ สองถึงสิบ เป็นงานจริง
อ๋อ
หลังงานมี สอง วันครับ ถึงวันที่ สิบสอง เรียนเชิญลูกค้านะครับ ทั้งจังหวัดใกล้เคียง แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง หรือว่าอย่างลูกค้าที่ตามรีวิวมาหลายๆคนเนี่ยมาจากปทุมมาจากนครนายกที่เขาบอกนะ
อ๋อ
ก็เรียนเชิญนะครับ ร้านขนมถังแตกลุงต้องเรียนเชิญครับ